ุกอย่างเลยลูกเอออย่าเฉพาะจุดอย่าเฉพาะที่อย่าเฉพาะทางอย่าไปนิ่งเฉพาะตรงอะไรนี่กืทุกอย่างกระจายทิ้งกระจายไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองทิ้งตัวทิ้งเองกระจายเอาสิกระจายทิ้งตัวกระจายเองไม่เอาว่าทิ้งตัวไม่เอาเองลูกอย่าไปรวมนิ่งนิ่งน่นิ่งนิ่งน่ิ่งเฉยได้เฉยก็แช่ล่ะ ไม่เอาว่าทิ้งตัวไม่เอาเองเลยลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา,อาเปอดเราเลยเต็มที่เลยและจะได้สว่างออกลูก ความสว่างสลายมันก็มาจากการทิ้งตัวทิ้งเองเนั่นแหละมาจากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนั่ลูกม,มาจากใครตัวใครเองนั่นแหละ ทิ้งตัวกระจายเองลูกไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเองและใครช่วยหรือช่วยไปด้วยกันดีๆอย่าไปมองนิ่งข้างมองเฉยข้างรู้นิ่งข้างรู้เฉยข้างอะไรมันพบภูมิมันแช่ไม่สว่างนะไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองคุณเลยบอกทิ้งใจคุณเลย จะค่อยสว่างออกลูกออ่่ะมค มองไปทางไหนดูไปทางไหนก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปได้การเลยลูกมองไปทางไหนก็ได้ปอดไปตรงนั้นมองไปไหนคลายช่วยหรือช่วยไปตรงนั้น ดูรู้ไปตรงไหนจะได้คลายช่วยหรือช่วยไปตรงนั้นเลยไม่ใช่ดูไปเฉยนะดูไปเฉยนี่มันแค่จิตสัมผัสยังเป็นมโนกรรมกับมโนกรรมอยู่ย่งเป็นมโนกรรมกับสรรพสิ่งอยู่เออมันยังไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยดูไปตรงไหนก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันแต่ลูกไปตรงไหนก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละ ลบบนี้ได้ช่วยกันจริงดับล่างช่วยกันตัดช่วยกันจะมองไปตรงไหนก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันน่ะมันจะได้คลายช่วยหรือช่วยไปด้วยกันไม่ใช่แค่มองไม่ใช่แค่ดูไม่ใช่แค่รู้แค่ดูแค่รู้แค่มองมันไม่ได้ช่วยอะไรมันแค่กรรสัมผัสสัมพันธ์ ยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยต้แค่กรรมตัองผาดต้องพันไอ้ก็ไม่มันทั้งไม่ทาไมไหม่ไปด้วยกันพร้อมดูความรู้ไอ้อย่างเนี้ยมันดับร่างช่วยกันตัดช่วยกันจบช่วยกันคลาช่วยลดช่วยกัน ขอได้เต็มที่ไว้ให้อย่างเดียวสังสวัสดิ์เนี่ยแล้เขาไปฝ่ามือก็นะนึกยึงยรื่องที่จะชดงช้วมันก็ตามนั้นใทั่วพร้อมไปทั่วถึงเลยนั่น้องท้่เขาบอย่าเขาจะไปหาเงินที่เขางะอปหาเงยน หมดแค่ตลวอย่างสองอย่างนี่เดี๋ยวแหละไปนี่แหละ ตื่นก็ทุกอย่างเลยตื่นไม่ใช่แค่ตื่นในตัวเองนะตื่นในตัวเองก็ยังหลับในตื่นอยู่มีตัวแช่อยู่ก็เรียกว่ามีเงื่อนง่ายของหลับอยู่ก็ตื่นทุกอย่างนี่จอกบัวบานออกไปเลยทุกอย่างเนี่ย ตามองเห็นเนี่ยไม่มีใครกล้าใส่ในเท้าเดินหรอกข้างล่างตนนี้ก็นุโลมจุโลมไปก่อนกเหมืก่างได้เต็มที่เอาไว้ลูกบารมีอย่ากลักนะแ่รรนิดเดียวที่มันกลกเอาไ้อยู่เนี่ยมันก็ไม่ลุดเป็นพรตรงนี้เดียวนี่แหละ พอที please, ่เต็มที no ่เลยตัวโบรานทิ้งโบรานบ้านหลุดจากบ้านเองนี่บ้านพ้นจากความบานเองนั่นแหละบ้านพ้นจากความบานเองนั่นแหละไม่หมดจดสารพระวัตรนี้มันจริงจะไม่มีอะไรติดขัดข้องคา่มันติดขัดข้องคาเพราะว่าจิตมันยังขยักอยู่นัแหละมันยัง อยากตัวแช่ตัวทรงอยู่ทิ้งตัวทิ้งเองมันสุดสุดหน่อยไม่เอาตัวไม่เอาเองมันสุดสุดหน่อยเรื่องอะไรอะไรเร่อบ้านค้นจากความบ้านเองบ้านหลุดจากบ้านเองบ้านค้นจากความบ้านเองบ้านทิ้งบ้านเองไม่เอาตัวไม่เอาเองมันสุดสุดหน่อย ไมเล่าดอกบัวทุกดอกดอกไม้ทุกดอกก็แหละบานทิ้งบานนั่นแหละลูกอะไรที่มันจะเป็นหมากเป็นผลก็ต้องบานทิ้งบานซะก่อนยิ่งค่อยเป็นหมากเป็นผลให้กับสังสวัตดิ์ทิ่งตัวทิ้งเองเลยดีสกุดหน่อยลูกเต็มที่หน่อย อยากทิ้งตัวทิ้งเองทุกอย่างลูกอยากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่นั่นแหละตั้งเดิมแท้ของปรมัาสัจจ์เลยนิพพานที่ไม่ใช่ใครนิพพานนิพพานที่ไม่มีผู้นิพพานนิพพานมาไม่ต้องมีครนิพพาน และเมื่อพร้อมกันเลยทุกสิ่งอย่างก็กลายเป็นมหาคุณนาเป็นการตัดสรุปช่วยแห่งการจบช่วยทันทีดังนั้นเมื่อพร้อมกันทุกอย่างพร้อมกันไปเลยก็กลายเป็นลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันทันทีนับเวลานี้เลยนับเวลานี้เลย ดังนั้นที่สุดของความไม่ยึดติดก็ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองทุกอย่างเลยลูกทุกอย่างเลยลูกหรือว่าที่สุดของความไม่ยึดติดก็ทบกลงของสุขภูมิ้งไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองภูมิ้งแมกั่งตัวไม่ยึดิ้งแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง เขาไม่เอาก็เหมือนกันลูกตดกลุ่มกวดไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองที่เกิดของเอาของไม่เอาตดกลุ่มกว่าที่เกิดไอ้เนี้ยมันจะไล่ร่องรอยล้างอะไรอย่างวรบางล้างกันไปเองเลยสัตว์วัดหรือว่านิ่พาล้างสังฆวัดกันเอง ก็ให้มันเป็นเนื้อหามหากุณาในการตลอดแล้วทุกขณะก็เป็นมหากุณาไปเลยทุกอย่างก็ไปได้กันเลยลูกไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปได้กันเลยทุกอย่างให้เป็นมหากุณาไปในการตัดทลุหดช่ยได้กันตลอดเลยไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปได้กันเลยลูกทุกอย่างทุกอย่างให้มันเป็นมหากุณาในการตัดทะลุช่วยจดช่วยไปได้กันตลอดเวลาเลย <łość> กิจท <Congratulations. S 1> <D> <t> ี่เป็นประธานหลักของสังฆราชนี้ก็คือนี่แหละจบช่วยสังฆราชนี่แหละลูกนั้นก็เป็นกิจเบกย่อยกิจกระสายกิจบรรเทาต้ลาิ กิตท <bouncing S 3> ี <compelling this night> ่เป็นประธานหลักจิตที่เป็นประธานหลักก็คือตัดสู้ช่วยล่ะการจบช่วยนั่นแหละลูปกาช่วยหลุดช่วยนั่นแหละเป็นจิตที่เป็นประธานหลักเลยของของวรรนี้นอกนั้นก็เป็นจิตเบ็ดเสร็จจิจปีกย่อยจิตบรรเทาทุกข์กิตบรรเทาความเดือดร้อนต้มซาดิบดับงดิบเรียกว่าบรรเทาเาาาบอกว่ิ โดยประธานหลักเลยพ้อกิจก็คือจบช่วยและล้วนเลยลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันล้วนไปเลยทุกอย่างคคนนเียยดดลุ้งททรหมกจบทั้งตัวจบจบทั้งตัวไม่จบไปได้กันเลยจบทุกกลุ่มตัว กุณากันสักเองเลยเนาะสักเองเลยทุกคนจะมาหาคุณากันสัเองทุกคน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 ทุกนทุกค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 นอุก่นทุกคนทุกคนทุกคนทุก็นทุกคนทุกนทุกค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 นทุกนทุกคนุกนทุกคนุกันทุกคนทุกันทุกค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 นทุก ใครช่วยดูดช่วยกันอย่างเดียวนี่นะเ้าอยู่กันแวดล้อมก็มันดีเดือดร้อนคนเขาไปโยงว่าเป็นวัดธรรมกายเ <c oughs> ขาโยงมาตั้งนานแล้ว <c oughs> แต่ตอนนี้กกำลังแหลงปุณค <c oughs> ื <c oughs> ออตัวว่านี่ก็จะขึ้นยุ่งจบจะต้องเข้าใจนะลูกลก็ลเลยเป็นชื่ <c oughs> อไป <c oughs> แล้วเดี๋ยวลูกก็จะตามติดตามเข้าไปข้างใน คนละเรื่องกันต้องดูที่คำสอนที่ดูที่พฤติกรรมไม่ไรทีนี่มันไม่ใช่ําอะไรทั้นนั้นแหละไม่ใช่ทั้งทำมากายไม่ใช่ทั้งทำมาโกยไม่ใช่ทั้งทำรรมายึดไม่ใช่ทั้งทำมายักนะมันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งตัวไม่ใช่เองอประปารใดมานั้น มันก็ชอบโยนไปไอ้ 1941, พวกที่เปี่ยมพวกเสี <Lust> ่ยมไงดูบริจาคก็ไม่มีห็นี้อะไรก็ไม่เอาทีนี้มันไม่มันไม่ใช่ทำอะไรทั้งนั้นแหละทำมันโมแต่ทำนั่นทานี่มันก็ไม่หลุดไปพรนแล้วสิ่งที่ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนี่ พูดอะไรั้มก็เด็กๆหมดมีอุปสรรคหมดแต่เราจะไปพูดได้เลยไปเปรียบแค่กันดูแล้วลูกลูกรู้วิธีแก้อยู่แล้วท่านบอกน้อปพิชณะที่นี่มีหมดธรรมยุทธมหานิกายอยู่ร่วมกันมาหนมหายานหินนิยานก็อยู่ร่วมกันแต่ทุกคนคือมันคลายช่วยหลุดช่วยกัน มันไม่ใช่เราแตกแยกหรือแยกกันอยู่นี่นะัน่นนวดพุทธิอิสลามอยู่ด้วยกันในหมดแต่อยู่ด้วยกันแบบล้างตัวเขาอยู่สลายตัวเขาอยู่สลายตัวเขายึดมัวแม่ท่านเข้าใจแล้วเข้ามาดูตัวแม่ท่รู้เลยแหละันมาอย่างนี้เพื่อไอ้รอบนอกก็อย่างนั้นแหละมันไม่เห็นไม่รู้พูดไปก็กเสียงก็เสียมไป บอกสองสวาสเนี่ยมีอยู่ตระกูลเดียวเท่านั้นคือตระกูลเสี้ยมเยอะเสี้ยมเยอะเสี้ยมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นก็อยู่นั่นแหละตระกูลเดียวเองค่อยๆทำไปนะนโมทนาด้วยทุกท่านนะส่อๆ,ๆโอเคโอเค พาพาไปเดินเดินไปขึ้นรถนี่เดินอีกรอบนึกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คอยนี่ได้เดี๋ยวลูกไปเอารถก่อนเออเดี๋ยวแม่โอเคเดี๋ยวคอยแม่คอยตรงนี้อืมโอเคแล้วลูกครับใช่